33 ตอนกลางวันห้องโถง นางในที่เข้าวิหารพร้อมกับฝ่าบาทจะถูกเลือกโดยเชลย ได้ยินว่าตราบใดที่มีความทะเยอทะยานก็สามารถเข้าร่วมได้ ดีจริงๆ เป็นไปได้หรือไม่ ที่จะได้พบฝ่าบาท ไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้เมเนสตอนนี้ โอกาสมาถึงแล้ว ใครที่สนใจสามารถมาลงชื่อได้ หืม นั่นคือเบอร์เนียมหรือ โมลิอุส เปิดโปงนางทั้งให้ถูกส่งตัวไปที่เหมือนหิน ฝ่าบาททรงทำเช่นนี้น่าแปลกเสียจริง เบอร์เนียม ข้าต้องไปพบนาง เจ้าคือ ข้าชื่อดิส เบอร์เนียม ทำไมเจ้าไม่ไปลงชื่อล่ะ หากเบอร์เนียมไปแล้วก็เราทุกคนจะต้องถูกเปรียบเทียบแน่ ฮึเพราะนางสินะ ฝ่าบาทถึงทรงทำเรื่องแปลกใหม่ ผู้หญิงที่เล่นกับสัตว์ทุกวัน ร่างกายมีกลิ่นเหม็นไปทั้งตัว <laughs> จิตวิญญาณการแข่งขันของผู้หญิงง่ายมากที่จะถูกยั่วยุ พวกเจ้าพูดอย่างนี้ได้เช่นใด หากไม่ใช่เพราะเบอร์เนียม เราควรโดนฝ่าบาทสังหารไปหมดแล้ว ช่างเธอดิส ช่างมันได้เช่นใด พวกนั้นเนรคุณเกินไปแล้ว ในหัวของฝ่าบาท สถานะของเจ้านั้นสูงกว่าพวกเราอย่างเห็นได้ชัด เฮ้อดิส เจ้า ก็แค่คำไม่กี่คำที่รั้งข้าไว้ ดูถูกเชลยคนอื่นๆ ก็เหมือนกับดอกบัวขาวที่บ้านเกิดข้า ดอกบัวขาวคืออะไร นางรู้ว่าข้ากำลังพยายามที่จะยุแยงให้เกิดความบาดหมางหรือ เป็นไปได้เช่นใด จนถึงตอนนี้ข้าก็ปลอมตัวมาอย่างดี ทุกคนสรรเสริญที่ข้าบริสุทธิ์และไร้อันตราย ไม่มีใครสังเกตเห็นการปลอมตัวของข้า เบอร์เนียม เจ้าเป็นใครกันแน่ ผู้อาวุโส ข้าอยากลงชื่อให้ข้ายืมปากกาหน่อยสิ ไม่ได้ เอ๊ะ ไม่ได้เพคะ เจ้าหญิงเบอร์เนียม ฝ่าบาทตรัสว่าท่านไม่เชื่อฟังเขาขณะอาบน้ำ เขาไม่อนุญาตให้ท่านเข้าร่วมการคัดเลือก บางทีท่านควรไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทนะเพคะ มิดนา <laughs> ยังบอกว่าจะชนะแน่นอน แม้แต่สิทธิในการเลือกก็ยังไม่มี ปรนนิบัติฝ่าบาทไม่ดีสินะ เหมือนว่าใกล้จะหลุดพ้นจากความโปรดปรานแล้ว เจ้าหญิงเบลเนียม เจ้าหญิงเบอร์เนียม ท่านลงชื่อไม่ได้จะทำเช่นไรล่ะ ใช้ชื่อหม่อมฉันในการเข้าร่วมเถอะ ไม่เป็นไร ข้ามีแผนที่ดีน่ะ ตามที่ฝ่าบาทตรัสไว้ ได้ปฏิเสธคำขอของเจ้าหญิงเบอร์เนียม และบอกให้นางมาหาฝ่าบาทเพคะ เจ้าทำได้ดีมาก ไปเถอะ เพคะ หากฝ่าบาททรงทำเช่นนี้ เจ้าหญิงเบอร์เนียมจะเกลียดพระองค์เพราะไม่รู้ความจริงนะพะยะค่ะ เกลียดข้าก็ไม่เป็นไร ข้าไม่ถอยหรอก ท่านพี่ไม่ได้ให้เบอร์เนียมเข้าร่วมการคัดเลือกหรือ เหมือนว่านางจะถูกปฏิเสธแล้ว ดีจริงๆ <laughs> ข้าจะใช้โอกาสนี้ เพื่อทำให้ผู้หญิงบ้านั่นไม่สามารถปีนข้ามหัวข้าไปได้อีกต่อไป